สวัสดีครับ มาติดตามสถานการณ์ของพายุโซนร้อนกำลังแรงหว่ามก๋อหรือพายุระดับ 4 กันนะครับ ขณะนี้เนี่ยพายุ โซนร้อน กำลังแรงหว่ามก๋อนะครับซึ่งขณะนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับซึ่งจากศูนย์กลางเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะห่างจากเมืองดองฮอยประมาณ 70 กิโลเมตรนะครับส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะมีผลกระทบไปที่ภาคเหนือโดยเฉพาะภาคเหนือด้านตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะของพายุเนี่ยมันจะมีผลกระทบที่ทำให้เกิดมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นนะครับไม่ต้องเป็นกังวลว่าฝนจะตกหนักหรืออย่างไรนะครับแล้วพายุก็จะอ่อนลงไปเรื่อยๆเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยยังคงปกคลุมอยู่นะครับก็ทำให้พายุนี่อ่อนกำลังลงไปนะครับ อันนี้คือแนวจากการที่เราพบกลุ่มฝนทางสไลด์ทางด้านขวามือนะครับ เป็นกลุ่มสีเขียวเนี่ยคือเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับที่ประเทศลาวแล้วแล้วก็เข้ามาสู่อีสานบ้างแล้วครับโดยเฉพาะอีสานด้านตะวันออกนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นชัดเลยว่าพายุได้เคลื่อนขึ้นฝั่งแล้วเมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันนี้นะครับ และกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือแล้วจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำต่อไปโดยเฉพาะในบริเวณประเทศเวียดนามและก็ประเทศลาวนะครับแล้วก็ทำให้มีฝนตกในภาคอีสานอย่างที่กล่าวมานะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้เนี่ยอิทธิพลจากพายุโซนร้อนกำลังแรงหว่ามก๋อเนี่ยก็จะอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆผลกระทบก็จะมีจากบริเวณที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็มวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมอยู่นะครับพี่น้องทางภาคเหนือและภาคอีสานก็ยังคงมีอากาศเย็นนะบริเวณยอดภูยอดดอยก็จะมีอากาศหนาวอยู่ครับตอนนี้อากาศน่าท่องเที่ยวมากส่วนพี่น้องทางภาคใต้นะครับมรสุมที่พัดปกคลุมเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็ยังคงพัดปกคลุมอยู่ฝนที่ตกเนี่ยก็อาจจะมีเกิดมีฝนตกบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างครับฝนตกหนักก็จะน้อยลงไป สำหรับคลื่นลมในอ่าวไทยก็อยู่ประมาณ2เมตรครับถ้าเกิดมีฝนฟ้าคะนองก็จะมีมากกว่า2เมตรแต่ว่าแนวโน้มที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองในอ่าวไทยนี่น้อยครับ นี่คือบริเวณที่ทำให้มีฝนตกในบริเวณของประเทศไทยโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเน้นทางด้านตะวันออกและทางตอนบนของภาคเป็นหลักแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะไปที่ภาคเหนือครับ สำหรับ รายงานของอุณหภูมิต่ำสุดนะครับเมื่อเช้าวันนี้นะครับที่ภาคเหนือเนี่ยวัด ที่ยอดดอยอินทนนท์นะวัดได้ต่ำสุด 5.1 องศาเซลเซียสนะครับก็ที่ถ้าพื้นราบที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับวัดได้ 13 องศาเซลเซียสส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยต่ำสุดวัดที่ยอดภูกระดึงเนี่ยได้ 12 องศาถ้าในพื้นราบก็ 17.2 ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับภาคกลางและภาคตะวันออกที่ ยอดเขาเขียวนะครับวัดได้ 15.8 องศาเขาเขียวก็อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับพื้นราบก็วัดได้ที่ 17.3 ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยก็ต่ำสุดเช้านี้วัดได้ 20.5 องศาเซลเซียสครับ ก็ติดตามข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้หลายช่องทางครับ โดยเฉพาะทางเว็บไซต์ gmd.go.th Facebook YouTube Channel นะครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีแอปพลิเคชัน Thai Weather แล้วก็มีสถานีวิทยุของกรมอุตุนิยมวิทยาทั้ง 6 แห่งของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตามสถานีอุตุวิทยาต่างๆ หรือตามศูนย์อุตุวิทยาภาคที่มีอยู่ทั่วไป นอกจากนี้ยังมีสายด่วนนะครับ สายด่วนกรมอุตุนิยมวิทยา 1182 นะครับ สามารถโทรมาสอบถามข่าวอากาศได้ตลอดเวลาครับ ติดตามสภาวะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาครั้งต่อไปนะครับ ได้ในช่วงประมาณเย็นวันนี้ครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน